ไม่ค่อยมีอะทุกคน โอ้โหทุกคน เจ็บ ทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะ ทุกคนเจอกับฟ้าหน้าสดกันนั่นเองนะคะ ตอนแรกอะว่าจะถ่ายคลิปเครื่องสำอางก่อนใช่ไหมแต่แบบเฮ้ยเราไปเจอ item หนึ่งเว้ยซึ่งมันน่าใช้มากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวเสี้ยนนั่นเองนะคะพอพูดถึงเรื่องสิวเสี้ยนเสร็จปุ๊บทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะ นี่เลยค่ะทุกคนวันนี้ฟ้าจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น nakiz lively nose นะคะ เป็นที่ลอกสิวเสี้ยนนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าอันนี้นะคะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ แต่ไม่อ่อนแอต่อสิวเฮ้ยคือมันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ฟ้าไม่ค่อยได้กำจัดสิวเสี้ยนเลยนะคะ เพราะว่าจมูกฟ้าก็อยากจะดูดสิวเสี้ยนเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดูสักทีนึงนะ วันนี้ก็ถือโอกาสได้มาลองดูนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงเนาะขั้นตอนนะคะเขามีบอกข้างหลังชัดเจนนะคะ ว่าทำอะไรยังไงบ้างนะคะเขาบอกว่าล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งเลยเนาะจริงๆอ่ะล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเพราะว่าช่วยเปิดรูขุมขนนะคะทำให้ดูดสิวเสี้ยนออกมาได้เยอะเนาะแล้วเขาบอกว่าทาครีมนะคะ ทั่วบริเวณที่เราจะดูดเลยเนาะแล้วก็เอากระดาษนะคะ วางบนลงครีม เสร็จแล้วปุ๊บทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะแล้วค่อยลอกออกเนาะซองนี้นะคะ ใช้ได้ 5-7 ครั้งก็เลยทีเดียวนะคะ มาดูหน่อยทุกคนว่าข้างในนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะกลิ่นคือแบบ โอ้โห ออกมานอกซองเลย สิ่งที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีครีมตัวนี้เลยนะคะ ไว้ทาบริเวณสิวเสี้ยนเนาะแล้วก็มีกระดาษนะคะ ไว้แปะบริเวณที่เราทาครีมเนาะเดี๋ยวปาจะมาลองใช้ดูว่ามันจะออกเยอะหรือออกน้อยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องทาเนื้อครีมให้เป็นสีเขียวก่อนเนาะเนื้อครีมเขาจะค่อนข้างเหลวหน่อยนะทุกคน โอ้ไหลไหลไหลลำบากเนาะในการถือกระจกเนี่ยเนื้อครีมเขาจะเย็นๆหน่อยนะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแกะอันนี้เลยนะคะทุกคน โอ้มันเป็นกระดาษให้มาเป็นปึกเลยนะ แปะบริเวณจมูกเลยค่ะ กระดาษเหมือนกระดาษซับหน้ามันเลย แล้วก็ทำการแปะลงไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบนึงนะคะว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ ได้แล้วแหละ ฟ้าว่ามันคงได้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้คือหน้าแข็งมาก หลังจากที่ฟ้าทาที่จมูกนะคะ ฟ้าก็ไปทาเพิ่มที่คางหน้าผากนะคะ ตรงประมาณหว่างคิ้วตรงนี้เนาะ แล้วก็เลยๆมาหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มนิดนึงอะไรอย่างงี้ เผื่อมันจะมีหลุดออกมาบ้างเนาะ มาทุกคนอย่ารอช้าเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าให้แกะย้อนขนนะคะ เราจะแกะตรงจมูกก่อน เจ็บ <laughs> ขนาดยังไม่เริ่มแกะยังเจ็บเราคิดดูดิ เจ็บมาก โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ดึง เยอะนะครับ ทุกคนตกใจมากคือมันออกมาเยอะมากจริงมันเป็นแบบเล็กๆน้อยๆเต็มเลยเนาะประทับใจอ่ะคราวนี้ต้องย้อนลงหรือย้อนขึ้นวะย้อนขึ้นไหมย้อนขึ้นใช่ไหม ตรงคางก็มีนะคะแต่มันก็ไม่ได้แบบออกเยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคนส่วนมากก็จะเป็นขนหน้าที่ออกมานะคะแล้วก็มีแบบสิวบ้างพอประปรายนะคะไม่ได้เยอะเท่าจมูกเนาะแต่ลองที่หว่างคิ้วคิ้วต้องดึงขึ้นดึงยังไงวะดึงขึ้นอย่างนี้วะ
No.
มันก็มีนะคะทุกคนแต่ก็มีไม่ค่อยเยอะส่วนมากก็จะเป็นขนที่หน้าซะมากกว่าค่ะทุกคนแล้วมันเอาคิ้วเราไปด้วยปะเนี่ยคิ้วยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่นะ มาอย่างสุดท้ายแก้มมากดีกว่าแก้มต้องดึงอย่างนี้ปะหรือต้องดึงอย่างนี้หรือต้องดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ มาที่แก้ม ขาดด้วยครับเปล่านะมีหรือเปล่านะลองแก้มฝั่งนี้กันบ้างดีกว่ามาเริ่มดึงกันเลยอ๋อเจ็บมากอ๋อเจ็บเจ็บอ๋อ ไปหมด ไม่ค่อยมีสิว อย่าใช้คำว่าไม่ค่อยมีสิวไม่มีเลยซะมากกว่ามีแต่ขนที่หน้าที่ติดออกมานะคะบทสรุปเลยทุกคนส่วนตัวนะถือว่าลอกสิวได้ดีมากสามารถลอกได้ทั้งหน้าเลยนะคะตรงไหนที่มีสิวเสี้ยนสามารถลอกได้แล้วมันหลุดออกแบบถึงรากถึงโคนจริงๆโดยเฉพาะจมูกฟ้าคือแบบโหเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นแบบน้ำหนามขึ้นเต็มเลยเว้ยแล้วซึ่งแบบโห สิวเสี้ยนเยอะมาก แต่ก็มันไม่โฟกัสให้ทุกคนได้เห็นอะ แบบถ้าใครยังไม่เคยใช้เจ้าตัวนี้นะลองไปหาซื้อดูบอกได้เลยว่ามันออกจริงมันหลุดจริงมันแบบเยอะมากเห็นแล้วก็ขนลุกราคาที่ดูดสิวเสี้ยนซองนี้นะคะอยู่ที่79 บาทเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าราคาถูก สามารถลอกได้จริงอะทุกคนไม่ไก่กาอะไรเล่เลยนะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฝากด้วยนะคะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟันด้วยนะคะเวลาฟันลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะวันนี้ก็ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าและเสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิป รีวิวเครื่องสำอางอีกนะคะอย่าลืมติดตามชมด้วยเนาะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ